ตื่นแต่เช้ามาฟังนิทานกัน นิทานใส ใส ใจสบาย
อ้าวเด็กๆมากันเมื่อไหร่เนี่ยสวัสดีค่ะเด็กๆคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในบ้านเลยนะวันนี้นิทานใสใสใจสบายมาในท้องเรื่องที่ว่าคอครัวคึกคัก เด็กๆตามดูกันนะว่ามันจะคึกคักขนาดไหนและจะสนุกแค่ไหนโอเคนะพร้อมแล้วไปกันเลยณห้องครัวที่เงียบสงบแห่งหนึ่งเป็นห้องครัวที่น่ารักมากเลยแต่วันหนึ่งจู่ๆก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนี่เจ้าถ้วยลายฉันน่ะรู้สึกเบื่อเบื่ออยู่ในครัวนี้มานานแล้วว่าคนก็ดื่มแต่น้ำของฉันทุกวันทุกวันฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากให้คนดื่มน้ำเนี่ย อ้าวเจ้าถ้วยจุดทำไมคิดเหมือนกันเลยอ่ะฉันก็เบื่อเบื่อเหมือนกันเนี่ย งั้นเราออกไปหาอะไรทำกันข้างนอกไหม ที่สวนข้างนอกอ่ะ ได้เลยเป็นไอเดียที่ดีมากเลยเจ้าถ้วยจุด ไปกันเลยไปกันเลย เจ้ากระทะ ฉันน่ะ เบื่อมากเลยที่จะเป็นตะหลิวคอยผัดแต่ข้าวผัดผัดแต่นู่นแต่นี่ทอดไข่ไปวันๆหนึ่งอ่ะเบื่อมากเลยอยากออกไปเที่ยวข้างนอกอ่ะไปกันไหม เจ้าตะหลิวไปได้ยังไงอ่ะ แต่เอาเข้าจริงนะฉันก็เบื่อเหมือนกันฉันก็อยากออกไปเที่ยวข้างนอกเหมือนกันน่ะคอยแต่ทำไข่ดาวไข่เจียวผัดกับข้าวอยู่ได้อ่ะเบื่อเหมือนกันนะ งั้น เราออกไปข้างนอกกันไหมเจ้ากระทะ ดีเลยเจ้าตะหลิวเราออกไปกันเถอะ ช้อนกับส้อมก็ได้ยินก็อยากจะออกไปมั่ง โว้ยเป็นไอเดียที่ดีเลยล่ะเจ้าตะหลิวเจ้ากระทะฉันก็อยากจะออกไปมั่งนี่นางั้นเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าไปที่สวนแล้วไปเที่ยวกันดีกว่าไม่ต้องไปทำงานตักข้าวให้กินทุกวันนะให้คนกินทุกวันนะเบื่อมากเลยไปเที่ยวกันดีกว่า ว้าวเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะเจ้าตะหลิวเจ้ากระทะเจ้าถ้วยเจ้าช้อนเจ้าส้อมฉันอยากออกไปข้างนอกบ้างจังเลยอ่ะฉันตำน้ำพริกมานานแล้วอ่ะ ไปไหมล่ะเจ้าครก เจ้าสากอย่าออกไปเลยแล้วใครจะตำน้ำพริกให้ล่ะไม่รู้แล้วฉันเบื่อการตำน้ำพริกจะแย่อยู่แล้วอ่ะอยู่ในเนี้ยอึดอัดนะในครัวฉันอยู่มานานแล้วอ่ะจะไปไหมเจ้าถ้วยกับเจ้าฝาถ้วย ฉันไม่อยากไปหรอกอ่ะฉันอยู่ในนี้ดีกว่า เธอไปเถอะฉันไม่อยากไปหรอกอยู่ในเนี้ยดีที่สุดเลย แต่ถ้าเธอไปอ่ะเขาจะตำน้ำพริกกันยังไงล่ะ ฉันก็ไม่รู้แหละฉันรู้แต่ฉันเบื่อฉันอยากไป ฉันอยากไปเที่ยวข้างนอก ไปดีกว่า อ้าวพวกเพื่อนๆจะไปกันหมดเลยเหรอเนี่ยออกไปทำไมอ่ะ ฉันคงคิดถึงเธอแน่เลยจะโทษน้ำตาลว่าไงอ่ะเธอจะออกไปกับพวกเขาไหมเนี่ย ฉันไม่ออกไปหรอกฉันชอบอยู่ในครัวมากกว่าฉันชอบให้คนมาตักข้าวใส่ฉันน่ะจะถ้วยเหลืองเธอจะออกไปไหม ฉันว่าฉันไม่ออกหรอกฉันอยู่ในนี้แหละ เธออยู่กับฉันนะ แต่เราก็คงคิดถึงเพื่อนๆเหมือนกันนะเนี่ย ฉันอยู่ในนี้แหละจะถ้วยเหลือง ฉันก็คงคิดถึงเพื่อนๆเหมือนกันนะ ปล่อยเขาไปเถอะนะ ว่างั้นแหละ ช่างเขาโอ้โหดอกไม้สวยจังเลยไม่เคยเห็นมานานแล้วดีใจจังเลยที่ออกมาเห็นดอกไม้โอ้โอ้มีสไลเดอร์ด้วยอุ้ยอยากจะลื่นลงมามากเลยอุ้ยน่าสนุกจังเลยว้าวว้าว ว่าแล้วเจ้าสากก็เล่นสไลเดอร์แล้วก็ดูดอกไม้ด้วย ว้าว โอ้ยเจ้าช้อน มีความสุขจังเลยนะดูสิผักเขียวๆเต็มเลยอะเจ้าส้มมีความสุขจังเลยเหมือนกันผักเขียวๆเต็มเลยไม่ต้องไปเป็นช้อนเป็นส้อมแล้วเดินเล่นดีกว่าตุ้งเน่ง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  ยาฮู มีความสุขมากๆเลยว้าวข้างนอกนี่อากาศดีด้วยนะ ยา วู้ มีความสุขจังเลยมีชิงช้านั่งด้วยล่ะว่ายังไงอุ้ยนอนหลับสบายเลยลมเย็นแสงแดดกำลังดีเลยล่ะเจ้าจูด โหเจ้าลายดูเธอมีความสุขจังเลยนะเนี่ยโอ้ใช่ฉันนอนเล่นดีกว่าเย้ เจ้าจูดโอเคไหม โอเคโอเค ว้าวเจ้ากระทะ โอ้ยต้นหญ้าสวยจังเลยเรามาวิ่งเล่นกับต้นหญ้ากันดีกว่าย่า ใช่เจ้าตะหลิวต้นหญ้าสวยมากเลยท้องฟ้าก็สวยด้วยล่ะไปวิ่งเล่นกันดีกว่า เย้ อ้าวมีความสุขจังเลยและเจ้าตะหลิวกับเจ้ากระทะก็วิ่งเล่นกันในทุ่งหญ้าต้นหญ้าอย่างมีความสุขตั้งนานแน่ และแล้วเหตุการณ์นั้นไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น โอ้ยคันมากเลยเจ้าหญ้าเนี่ยคันจริงๆเลยแดดก็ร้อนด้วยอ่ะ ว้ายฉันก็เหมือนกันน่ะคันมากๆเลยอ่ะเจ้าตะหลิวเจ้ากระทะเจ้าก็คันเหมือนกันเหรออุ้ยคันก็เยอะเลยอ่ะแดดก็ร้อนด้วยอ่ะ อยากกลับเข้าไปในครัวแล้ว
สนุกจังเลยสนุกจังเลยที่ชิงช้านี่ เจ้าถ้วยสนุกไหมเจ้าช้อนเจ้าส้อมสนุกไหม เจ้าสากล่ะวุ่นมันไปเลย วู้ โอ้ข้างนอกนี่มันดีจริง
ขณะที่เจ้าถ้วยเจ้าช้อนเจ้าส้อมเจ้าสากกำลังมีความสุขอยู่นั้น ก็มีลมพายุพัดมาแรงมากเลย พัดเจ้าชิงช้าให้แกว่งขึ้น แกว่งลง โอ้โห แล้วเจ้าถ้วยก็เริ่มที่จะเซแล้วเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว จะหล่นไหมเนี่ย จะหล่นไหมเนี่ย โอ้ยแล้วก็มีเศษดินเศษหินด้วย โอ้ยจะหล่นไหมเนี่ย เศษดิน โอ้โอ้ลงมากองอยู่ที่พื้นแล้ว โอ้เจ็บจังเลย เจ็บจังเลย เจ้าช้อนเจ้าส้อมเจ้าถ้วยเจ้าสาก โอ้ยบ่นใหญ่เลยว่าเจ็บจังเลยอ่ะ อุ้ยอยากกลับเข้าไปอยู่ในครัวแล้วเนี่ย โอ้ยเจ้าตะหลิวเจ้ากระทะกลับไปอยู่ในครัวกันเถอะ พวกเรากลับไปอยู่ในครัวกันเถอะ สกปรกด้วย เจ็บก็เจ็บมา โอ้กลับไปทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิมดีกว่า ว่าแล้วเจ้าเครื่องครัวทั้งหมดก็กลับไปอยู่ในครัว กลับไปอยู่อย่างมีความสุข เพื่อนๆก็ดีใจ เย้ กลับมากันแล้วนะ คิดถึงจะแย่อยู่แล้วนะ แล้วเจ้าถ้วยก็ทำหน้าที่ของเจ้าถ้วย ช้อนส้อม ตะหลิว กระทะ เจ้าสากก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างมีความสุข แล้วเด็กๆล่ะคะ มีหน้าที่ของเด็กๆหรือเปล่า เด็กๆก็อยู่ที่บ้านทำหน้าที่ของตัวเองนะ เช่นตื่นขึ้นมาก็พับที่นอน อาบน้ำแปรงฟันกินข้าวแล้ว
เอาละมาร้องเพลงกันนะ เพลงใสใสใจสบาย เพลงแรกเด็กๆจำได้ไหม เธอคือแสงของฉัน หรือ You are my sunshine แล้วก็สวัสดียามเช้าเหมือนเดิม หรือ Good morning นะ อ่ะ มา เธอคือแสงของฉัน
เธอคือแสงของฉัน แสงทองของดวงตะวัน ทำให้ฉันสดใส แม้นฟ้าสีเทาหม่น เธอนั้นไม่เคยรู้ ฉันรักเธอมากมาย โปรดอย่านำแสงทองของฉันไป โปรดอย่านำแสงทองของฉันไป You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray.
You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Please don't take my sunshine away.
เตรียมปีกเตรียมปีก ปีกใหญ่ปีกเล็กเลย
แววยินเสียงนกร้องขับขาน แสงตะวันออกมาทักทาย ยามเช้านี้ช่างสดใส ยิ้มละไมให้กันและกัน แววยินเสียงนกร้องขับขาน แสงตะวันออกมาทักทาย ยามเช้านี้ช่างสุขสันต์ ยิ้มให้กันกล่าวคำสวัสดี I can hear the birds singing and the sunshine says hello, hello. The morning is so bright. Smile to everyone. I can hear the birds singing and the sunshine says hello, hello. The morning is so fine. Smile and say hello. Say hello to everyone. สวัสดียามเช้าทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ